สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Rivals กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Cracked Ice นะฮะโรยโรยทุยลิ้นพันกันตั้งแต่ต้นคลิปเลยขออภัยนะฮะอ่ะเราอยู่กับคุณคายนะฮะคุณคายเล่นเป็น Commander Solomon นะอยู่ในลีกไทเบเรียม สามสิบ นะ อยู่ฝั่งซ้ายนะ ฝั่งสีน้ำเงินนะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะ ฝั่งสีแดงนะฮะ Commander Jackson นะครับผม คุณ จี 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 นะ อยู่ในลีกไทเบเรียม สี่สิบหก นะครับผม ฝั่งสีแดงนะ อ่ะ gdi เจอกับ gdi ด้วยกันนะ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะ อ่า ซึ่งตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่เล่นโรงรถนะฮะ ออกเป็นไรโน่มาก่อนเลยนะ เน้นเคาน์เตอร์ตัวทหารราบนะครับผม แต่ว่าฝั่งสีแดงนี่ก็มีหน่วย missile เข้ามานะ อ่า แต่แล้วยังไงนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินเน้นคุมแพลตฟอร์มแล้วก็ harass รถเก็บแร่นะ โอ้โห และในขณะเดียวกันมีการสร้างเอ่อ jump jet trooper มานะ ฝั่งสีน้ำเงินนะ โอ้โห แล้วตอนนี้มีออก้ามาแล้วด้วยนะ ฝั่งสีแดงเล่นไวมากนะ อืมแล้วออก้านี่คือมันยิงจรวดทีละสี่ลูก แล้วมันถึงจะต้อง reload ใหม่ แต่ว่าลูกหนึ่งเนี่ย damage เข้าเยอะอยู่นะอะไรในขณะเดียวกันนะครับ จังหวะนี้นัวมากเลยนะ บริเวณอ่าฝั่งขวาของ map นะฮะ รถเก็บแร่เน้นๆเลยนะฮะฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม แต่สุดท้ายแล้วฝั่งสีแดงก็กันบ้านไว้ได้นะ เอ้ยกันรถเก็บแร่ไว้ได้นะ ได้ได้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยผมเพิ่งเห็นมี jump jet คันคนนึงเหลืออยู่เรียบร้อยครับ รถเก็บแร่แตกนะ ฝั่งสีแดง โอ้โห economic โดนป่วนไปแล้วนะ แต่ตอนนี้ฝั่งสีฝั่งสีน้ำเงินก็มีรถเก็บแร่แค่คันเดียวนะเน้น rush นะ แต่ก็ rush น่าจะไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงกำลังจะได้ยิงนิวเคลียร์นะ เอาฝั่งสีน้ำเงินมีออก้าเช่นกันนะครับผม แต่ออก้าเนี่ยมันยิงอากาศยานด้วยกันไม่ได้นะ ฝั่งสีแดงต้องเล่น Hammerhead แล้วครับผมจังหวะนี้เพื่อที่จะเอามาสอยอากาศยานอย่างออก้านะแต่ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินกำลังจะได้ยิงนิวเคลียร์ไม่ได้ยิงนะครับตรง missile cancel นะ ฝั่งสีแดงยังไงครับ ฝั่งสีแดงหลุดนะครับ กลายเป็นว่าสีน้ำเงินได้ยิงนิวเคลียร์ก่อนนะครับผม โอ้โห ฝั่งสีแดงโดนไปเต็มๆหนึ่งลูกนะ Ion Cannon ลงมาแล้วนะ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ตูมนะครับ โดนแค่หน่วยไรเฟิลหน่วยเดียวนะ unit เดียวนะ ตรงนี้ยังไงครับ อือหือ เข้ามาอย่างดุเดือดนะฮะ ตรงนี้เรียบร้อยครับ ออก้ายังอยู่นะ ยิงพิทบูบึ้มไปแล้วนะ แล้วฝั่งสีแดงว่าไง สีแดง ยังดีอยู่นะ มี Hammerhead เอาไว้คอยสอยเครื่องบินด้วยกันนะแต่ Hammerhead เนี่ยเอ่อในเกมหลักเนี่ยในเกม Tiberium Wars เนี่ย เกมภาคสามเนี่ย มันยิงภาคพื้นได้นะ นะครับ ตอนนี้ไงครับ แต่ว่าพอมาอยู่ในเกมนี้นี่ก็ยิงได้แต่อากาศยานด้วยกันนะ แล้วจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินมี Razorback เข้ามานะครับ เอาไว้ยิงทหารราบนะ แต่ว่าก็ร่วงไปแล้วนะ ด้วยฝีมือของ Hammerhead นะฮะ แล้วในขณะเดียวกันก็มีพิทบูเข้ามาอีกสามคันนะ แล้วตรงนี้ Ion Cannon ลงมาแล้วนะครับ ยิงตูมนะครับ ตรงนี้ฝั่งสีแดงเล่นรถถัง Hammer เอ้ย รถถังแมมมอสนะ Hammer มันอีกเกมนึงเออ รถถังแมมมอสนี่ก็เป็น unit ที่ยิงแรงนะ ยิง ยิงในขณะเคลื่อนที่ได้นะ อ่า แต่เคลื่อนที่ช้านะครับ และสามารถเหยียบทหารราบฝั่งศัตรูได้ด้วยนะ อ่า ตรงนี้ฝั่งสีแดง โอ้มี skill buff นะฮะ Heroic Charge นะทำให้แมมมอสวิ่งเร็วขึ้นนะ จังหวะนี้ฝั่งสีแดงไหมครับ มีจรวดต่อต้านอากาศยานอยู่นะ ยิง อ่า Razorback ร่วงไปแล้วนะฮะจังหวะนี้อ่าแล้วตรงนี้ ยังไงครับ แมมมอสจะเข้าไปคุมโซนไหมยังไม่คุมนะ ฝั่งสีแดงเอารถเก็บแร่มาคุมแพลตฟอร์มด้านล่างนะ ฝั่งขวาล่างนะครับผม โอ้โห ตรงนี้เอ้าโดนเหยียบแล้วนะ หน่วย missile ฝั่งสีน้ำเงินอ่ะเหลือแต่ฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายแล้วนะ จังหวะนี้ใครจะได้ไปแล้วครับ ที่แน่ๆฝั่งสีแดงนี่ได้ไปแล้วนะฮะหนึ่งแพลตฟอร์มแบบชิวๆเลยนะครับ จังหวะนี้ อืมตรงนี้ Rhino เข้ามาโดนยิงปุ๊บปั๊บเลยนะ โอ้โห แล้วตรงนี้ยังไงครับ buff เลยนะ ฝั่งสีแดง อือหือ ตรงนี้มี jump jet ฝั่งสีน้ำเงินเข้ามานะ เจออ่าโดรน swarm ยิงไปนะ เรียบร้อยครับแตกนะ ตรงนี้รู้สึกว่านิวเคลียร์ลูกที่สองเนี่ยฝั่งสีแดงน่าจะได้ยิงนะ ทันไหมครับสีน้ำเงินเข้ามาสกัดไม่ทันนะครับ เรียบร้อยครับผม ฝั่งสีน้ำเงินโดนไปแล้วนะ แล้วสุดท้ายฝั่งสีแดงเสียรถเก็บแร่ไปนะ โอ้โห ตอนนี้โดนเอ่อนิวเคลียร์กันไปคนละลูกแล้วนะ อือหือ ยังไงต่อแล้วครับ โอ้โห โดน swarm เจอกับหน่วย missile นะ ฝั่งขวาล่างนะ แต่ที่แน่ๆนะ ฝั่งซ้ายล่างนี่เป็น แมมมอสกับพิทบูนะ เจอออก้าด้วยนะครับ โอ้โห โดน รุมถล่มยิงเข้าไปนะ จังหวะนี้ผมว่าแฮมเอ้ยแมมมอสนี่นะอาจจะไม่ไหวก็ได้นะ เอ้ยไหวอยู่นะครับ มีเอ่อ Hammerhead เข้ามาช่วยด้วยนะ โอ้โห ฝั่งสีแดงคือเพียบพร้อมจริงๆนะ แต่เสียอย่างเดียวตรงที่แมมมอสเนี่ยไม่สามารถเข้าไปเหยียบหน่วย missile ได้นะ เขาก็เลยส่งโดรน swarm เข้าไปยิงนะ แต่ว่าโดรน swarm นี่เรียกได้ว่าโดนยิงหนึ่งนัดนี่หายไปหนึ่งลำเลยนะ <laughs> มีออก้าเข้ามาอีกแล้วนะ แมมมอสเข้าไปแล้วไงครับ Hammerhead เข้ามาสอยสิครับ โอ้โห สวมเลยนะ ตรงนี้ Hammerhead ร่วงไปแล้วเรียบร้อยนะ เป็นสิ่ง ที่น่าเสียดายมากแล้วจังหวะนี้ยังไงครับ โอ้โหชัยชนะตกเป็นของคุณ จี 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 ฝั่งสีแดงนะฮะ กลายเป็นว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่สู้ไม่ไหวนะครับ กดยอมแพ้ไปก่อนนะ โอ้โห นานๆทีจะได้เห็นคนกดยอมแพ้นะครับผม อ่า แต่ก็เข้าใจได้นะ คือฝั่งสีน้ำเงินโดนกดแบบ ไปไหนไม่ได้เลยนะ เออ คือสู้ไปก็ไม่มีประโยชน์นะ กดยอมแพ้ไปก็ยังจะดีกว่านะฮะ อ่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ